ไปเก็บบักพริก น้องกันบอกว่าใส่กะทิไปนำแซ่บ
แกงไตปลาเหรอ
อืม ก็ใส่ไตปลาไปจนว่าละ
หอมอยู่
เอาเนื้อปลาทูมาใส่
ว้าว
เนื้อเน้นๆ
ไม่จะเค็มให้แล้ว
ตัวหนัก มะเขือใส่ สักพักก็ใส่ใบมะกรูด จบ เออ หน่อไม้ยังไม่ใส่เลยอ่ะ ทำไมไม่ใส่หน่อไม้กันล่ะ
เอาหน่อไม้มาใส่ หน่อไม้
หน่อไม้สด
จุกๆ เลย
เดี๋ยวใส่สักพักหนึ่งให้มันเดือด ต้องใส่ใบมะกรูด
กลิ่นหอมมากค่ะ
พอก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันจะหวานเกิน
โอ้ ไปคั่วเกาใส่นะ หลังสวนนะ น่ากินที่สุด